กราบแทบเท้า พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระเทพยานมหามุนีที่เคารพยิ่ง กระผม พระภาวนาธรรมวิเทศ เจ้าวาดวัดพระธรรมกายเบเนลักษ์ ในนามตัวแทนของคณะพระภิกษุ ผู้ปฏิบัติหน้าที่ในวัดและศูนย์สาขา ทั้งภายในและต่างประเทศ รู้สึกซาบซึ้งและขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ที่มีดำริจัดให้มีโครงการตั้งกองทุนต้นสมบัติจักรพรรดิเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายของวัดและศูนย์สาขาทั่วโลก อันก่อให้เกิดขวัญและกำลังใจอย่างมหาศาลแก่พระลูกชาย ตลอดจนเจ้าหน้าที่อุบาสก อุบาสิกา และกัลยาณมิตร ผู้นำบุญในแต่ละวัดเป็นอย่างยิ่ง ลูกๆทุกคนมีความภาคภูมิใจและอบอุ่นใจ ที่การทำหน้าที่ของลูกๆทั้งหลาย แม้จะอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ตาม พระเดชพระคุณหลวงพ่อยังคอยติดตาม และรับทราบรายงานการปฏิบัติหน้าที่ของลูกๆ ด้วยความเอาใจใส่และห่วงใยอยู่เสมอ ความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อในครั้งนี้ ถือเป็นสิ่งตอกย้ำมโนปณิธานของลูกๆทั้งหลาย ที่จะทุ่มเทตั้งใจและมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ เพื่อสืบสานมโนปณิธาน โดยยึดถือนโยบายของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ที่จะฟื้นฟูศีลธรรมโลก และนำพาชาวโลกทั้งหลายให้เข้าถึงธรรมกายภายใน เพื่อสร้างสันติสุขอันไพบูลย์ให้เกิดขึ้นแก่มวลมนุษยชาติได้อย่างแท้จริง ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ กระผมกราบขออนุญาต นิมนต์พระภิกษุผู้เป็นตัวแทนของแต่ละศูนย์สาขา ทั้งต่างประเทศและในประเทศ รวมทั้งหมด 161 แห่ง เพื่อรับมอบปัจจัย ต้นสมบัติจักรพรรดิ จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ และกราบขออนุญาตถ่ายภาพประวัติศาสตร์ เพื่อเป็นที่ระลึกพิเศษ ที่ได้รับความเมตตา จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อในครั้งนี้ จากนั้นกราบขอโอกาส จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้เมตตาให้โอวาท เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติ และเป็นขวัญกำลังใจแก่ลูกๆทั้งหลายต่อไป กราบเรียน พระเทพยานมหามุนีมาด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง
ลำดับต่อไป จะเป็นการมอบกองทุน ต้นสมบัติจักรพรรดิเพื่องานเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายแก่วัดและศูนย์สาขา 161 แห่งทั่วโลกดังมีรายนามต่อไปนี้ ขอกราบอาราธนาผู้แทนภาคพื้นศูนย์สาขาทั่วโลก พระวิเทศภาวนาจารย์รองประธานภาคพื้นอเมริกา พระวิเทศภาวนาธรรมรองประธานภาคพื้นยุโรป พระมหาดร.สมชายฐานวุฒโธประธานภาคพื้นเอเชีย พระครูวิเทศสุธรรมยานประธานภาคพื้นโอชิเนีย พระวิเทศธรรมาภรณ์ประธานภาคพื้นตะวันออกกลางและแอฟริกา พระครูวินัยทรวศิน
ชยันโต
จันทกันโตผู้แทนศูนย์สาขาภายในประเทศ
โพ ธิยามู
สาธุ
เลส กยานัง
ลำดับต่อไปขอกราบอาราธนาประธานสงฆ์ศูนย์สาขาในทวีปต่างๆดังต่อไปนี้
ทิวันทโน เอวังท วังวิชโย
ภาคพื้นอเมริกาและประเทศแคนาดา
โหหิชยาสุชยมังคะเล
วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย วัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์
อป ราชิตาปาลังเก
วัดพระธรรมกายชิคาโก วัดพระธรรมกายจอร์เจียวัดพระธรรมกายซีแอตเทิล
ปัท วิโปคะเล
วัดพระธรรมกายดีซี
อภิเส
วัดพระธรรมกายเท็กซัส
เก ส
วัดพระธรรมักายออเรกอน
พพุ ทธานัง
วัดพระธรรมกายฟลอริดา
อาคามปะโต
วัดพระธรรมกายมินเนโซตา
ป
วัดพระธรรมกายบอสตัน
โม ทติสุนั
วัดพระธรรมกายซิลิคอนวัลเลย์
ข ตังสุมังคล
วัดภาวนาปาล์มบีช
ั
วัดพระธรรมกายเทนเนสซี
งสุปาปัน
วัดพระธรรมกายแคนซัส
สุ ทิตังสุข
วัดภาวนาเดนเวอร์
โน
วัดพระธรรมกายแวนคูเวอร์
สุโมโห โต
วัด
จะสุเยน
ภาวนามอนทรีออนสา
มาจา
ธุ
ริสุ
ภาคพื้นยุโรป วัดพระธรรมกายบาวาเรีย วัดพระธรรมกายชวัชวัน วัดพระธรรมกายแฟรงก์เฟิร์ต วัดพระธรรมกายเบอร์ลิน วัดพุทธไฮบรอน วัดพุทธนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลน วัดพุทธฮัมบวร์ก วัดพระธรรมกายลอนดอน วัดพระธรรมกายแมนเชสเตอร์ วัดพระธรรมกายนิวคาสเซิล วัดพุทธออสเตรีย วัดพุทธเวียนนา วัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ วัดพระธรรมกายเดนมาร์ก วัดพระธรรมกาย คอซัวรุสโก วัดพระธรรมกายอิตาลี วัดพระธรรมกายปารีส วัดพุทธบรอกโด วัดพุทธตูลูส วัดพระธรรมกายนอร์เวย์ วัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ วัดพระธรรมกายบูโรส วัดพุทธบอก วัดพุทธสต็อกโฮล์ม วัดพุทธมอนตา สาธุ ภาคพื้นเอเชีย วัดพระธรรมกายโตเกียว วัดพระธรรมกายโอซาก้า วัดพระธรรมกายนางาโน่ วัดพระธรรมกายโทชิงิ วัดพระธรรมกายอิบาริคิ วัดพระธรรมกายคานากาวะ วัดภาวนาไซตามะ วัดภาวนายามานาชิ วัดภาวนานาโกย่า วัดพระธรรมกายกุมมะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมญี่ปุ่น วัดภาวนาหยางจู ศูนย์ปฏิบัติธรรมมองโกเลีย วัดพระธรรมกายไทเป วัดพระธรรมกายเถาหยวน วัดภาวนาไถจง ศูนย์ปฏิบัติธรรมเซี่ยงไฮ้ ศูนย์ประสานงานคุนหมิง ศูนย์ปฏิบัติธรรมปักกิ่ง วัดพระธรรมกายฮ่องกง วัดภาวนาเกาลูน ศูนย์ปฏิบัติธรรมปีนัง ศูนย์ปฏิบัติธรรมกัวลาลัมเปอร์ วัดพระธรรมกายสิงคโปร์ ศูนย์ปฏิบัติธรรมอินโดนีเซีย ศูนย์ปฏิบัติธรรมเนปาล ศูนย์สมาธิทางสายกลางอิโลอิโล สาธุ ภาคพื้นโอชิเนีย วัดพระธรรมกายนครซิดนีย์ วัดพระธรรมกายบริสเบน วัดพระธรรมกายเมลเบิร์น วัดพระธรรมกายเวสเทิร์นออสเตรเลีย ศูนย์ปฏิบัติธรรมอันบุรี วัดพระธรรมกายดันนีดิน วัดพระธรรมกายโอ๊กแลนด์ ศูนย์ปฏิบัติธรรมเวลลิงตัน ศูนย์ปฏิบัติธรรมโซโลมอน สาธุ ภูมิภาคตะวันออกกลางและทวีปแอฟริกา วัดพระธรรมกายโจฮันเนสเบิร์ก วัดพุทธเคปทาวน์ ศูนย์ปฏิบัติธรรมบาเรน ศูนย์ปฏิบัติธรรมโอมาน ศูนย์ปฏิบัติธรรมดูไบ ศูนย์ปฏิบัติธรรมบรูไน สาธุ ลำดับต่อไปขอกราบอาราธนาประธานสงฆ์ศูนย์สาขาภายในประเทศดังต่อไปนี้ครับ ธุดงคสถานล้านนา วัดหนองกินเพล วัดถ้ำเนรมิต วัดเมืองคง ธุดงคสถานจันทปุระ วัดแม่สนาม วัดกิ่วลม วัดบ้านขุน สนแก้ววนาราม วัดวังกอง วัดพระธาตุกองลอย ธุดงคสถานพิษณุโลก วัดแม่ลาย ธุดงคสถานปลาจีน ศูนย์การศึกษาเขาแก้เสด็จ วัดห้วยตองสัก ศูนย์อบรมเยาวชนนครราชสีมา ธุดงคสถานประจวบคีรีขันธ์ วัดถ้ำเขาวง วัดทุ่งเจริญธรรม วัดหนองไผ่ล้อม วัดราชสังคม ธุดงคสถานชุมพร ศูนย์อบรมเยาวชนผาสุกวนิช วัดทวีพูนรังสรรค์ วัดบางปรัง ธุดงคสถานอุบลราชธานี วัดป่าโนนสะอาด วัดแม่ลายเตียนอ่าง ศูนย์อบรมเยาวชนแพร่ ศูนย์อบรมเยาวชนลพบุรี ศูนย์อบรมเยาวชนสุรินทร์ ธรรมอุทยานแก้วกลางดอย ศูนย์อบรมเยาวชนดอยโมคคลานะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ ศูนย์อบรมเยาวชนชัยนาท ศูนย์อบรมเยาวชนอุตรดิตถ์ ศูนย์อบรมเยาวชนอุ้มผาง ศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐม ศูนย์ปฏิบัติธรรมเพชรบูรณ์ ธุดงคสถานนครธรรม ธุดงคสถานพัฒนานิคม ศูนย์ปฏิบัติธรรมเชียงราย ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปาง ศูนย์ปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนี ศูนย์ปฏิบัติธรรมอรัญญประเทศ ศูนย์อบรมสมุทรปราการ ศูนย์ปฏิบัติธรรมนครราชสีมา ศูนย์อบรมเยาวชนแก่นตะวัน ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดตราด ศูนย์อบรมเยาวชนกาญจนบุรี ศูนย์อบรมเยาวชนเถินเทิดธรรม ศูนย์ปฏิบัติธรรมสุราษฎร์ธานี ศูนย์ปฏิบัติธรรมชุมพร ธุดงคสถานบ้านหมี่ ธุดงคสถานชัยบาดาล ธุดงคสถานเมืองลพบุรี ธุดงคสถานลุ่มน้ำฝาง ศูนย์ปฏิบัติธรรมฉะเชิงเทรา ศูนย์อบรมเยาวชนอำเภอวังเจ้า ศูนย์อบรมเยาวชนพระนครศรีอยุธยา ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ ศูนย์กัลยาณมิตรท่าตะโก ศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดน่าน ศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดนนทบุรี ศูนย์อบรมเยาวชนพนมสารคาม ศูนย์ปฏิบัติธรรมแม่สรวย ศูนย์อบรมเยาวชนสุราษฎร์ธานี ธรรมอุทยานเทพนิมิตร ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดชลบุรี ศูนย์ฝึกอบรมพุทธบุตรนานาชาติ ศูนย์อบรมเยาวชนเมืองนราธิวาส ศูนย์ปฏิบัติธรรมรัตนภูเก็ต ศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหัน ศูนย์ปฏิบัติธรรมบางปลา และธุดงคสถานอ่างทอง
มังวาจากัมมัง
สาธ
ปทาคินังมโน
ุ
มังปณิทิเตปทางคินังปทาง นิกตวานะลพันตันเท ป ทาคิเน
สาธุ ลำดับต่อไปจะเป็นการบันทึกภาพประวัติศาสตร์ร่วมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ
ท่านคือ ขุนพลที่โลกจารึก จดจำตำนาน ที่ชนทั่วพ้องเทิดทูน ชีวิต อุทิศกลั่นกล้าเพิ่มพูน บุญบารมีกองลายอดคน
หัวใจ อุทิศเพื่องานสืบสาน ปณิธานพระผู้ปราบมารทุ่มใจ อยากเข็นอุปสรรคได้ไม่หวั่นไหวทุกก้าวมุ่งไป กล้าแกร่งหยัดยืน
โลกงามอำไพ ด้วยธรรมฟื้นฟู
เชิดชูเสริมส่งศีลธรรมร่มเย็น ดับทุกข์ส่องใจ หมู่ชนได้เห็นเส้นทางชีวา สว่างงดงาม ภูมิใจ ยอดคุณพลขอกราบบูชา ท่านคือมณีน้ำงามพระศาสนา ศรัทธาด้วยหัวใจ เพชรของดวงตะวัน ท่านคืออาชาใน ยอดขุนพล
โลกงามอำไพ ด้วยธรรมฟื้นฟู
เชิดชู เสริมส่งศีลธรรมร่มเย็น ดับทุกข์ส่องใจ หมู่ชนได้เห็น เส้นทางชีวา สว่างงดงาม ภูมิใจ ยอดคุณพลขอกราบบูชา ท่านคือมณีน้ำงามพระศาสนา
ศรัทธาด้วยหัวใจ เพชรของดวงตะวัน
ท่านคืออาชาใน ยอดขุนพล ท่านคือ อาชาใน ยอดขุนพล
ขอนอบน้อมบูชาและขอกราบอนุโมทนาบุญแด่พระคุณเจ้าทุกรูปมาณโอกาสนี้นะครับ สาธุ สาธุ สาธุ
โลกพระภิกษุ อุบาสกอุบาสิกา และผู้นำบุญจากวัดสาขาและศูนย์ปฏิบัติธรรมทั่วโลก ที่รักทั้งหลาย การที่ลูกๆทั้งหลาย ได้ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของหมู่คณะ เพื่อการฟื้นฟูศีลธรรมโลก และนำพามวลมนุษยชาติทั้งหลาย ให้รู้จักวิธีปฏิบัติ เพื่อเข้าถึงพระธรรมกายณดินแดนต่างๆทั้งภายในและต่างประเทศนั้น หลวงพ่อถือว่า เป็นภารกิจหน้าที่อันยิ่งใหญ่ ประดุจดวงตะวันผู้ให้แสงสว่างแก่ชาวโลก จึงขออนุโมทนาในความเสียสละอันยิ่งใหญ่ ของโลกๆทุกรูปและทุกๆคน ที่ต้องเอาไปทำหน้าที่โดยจิตใจเข้มแข็ง และทุ่มเท อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เพื่อสืบสานมโนปณิธานและดำเนินตามนโยบายของหมู่คณะ ซึ่งหลวงพ่อรับทราบ และตระหนักดีว่า ลูกๆทั้งหลาย ย่อมพบกับสิ่งที่แปลกใหม่และท้าทายหลายประการ ไม่ว่าจะเป็นสภาพพื้นที่ อากาศ อาหาร ตลอดจนสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีความสะดวกสบาย แต่ลูกๆทั้งหลายก็หยัดสู้ และอดทน จนเอาชนะสิ่งดังกล่าวมาได้อย่างน่าชื่นชม อย่างไรก็ตาม นอกจากจะทำหน้าที่ เพื่อยังประโยชน์แก่ชาวโลกแล้ว ลูกๆทั้งหลายจะต้องไม่ลืม ที่จะยังประโยชน์ตนให้ถึงพร้อม ให้ทุกคนอยู่ในบุญ อยู่ในธรรม ในการทำใจหยุดใจนิ่ง เข้าสู่ภายใน ไม่ขาดเลยแม้แต่วันเดียว สำหรับกองทุนต้นสมบัติจักรพรรดิ ที่หลวงพ่อได้มอบให้ลูกๆในครั้งนี้ เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของลูกๆทั้งหลาย ซึ่งได้รับถวายมาจากเจ้าภาพผู้ใจบุญ ที่มีศรัทธาและตระหนักดีว่า พอสืบต่อลมหายใจของเหล่าพุทธบุตร และขยายพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ไปบรรลุเป้าหมายที่จะฟื้นฟูศีลธรรมโลก และนำพาชาวโลกทั้งหลาย ให้เข้าถึงพระธรรมกายโดยทั่วกัน ในที่สุดนี้หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ลูกๆทุกรูปและทุกๆคน จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดอะไรในสิ่งที่ดีก็ขอให้สำเร็จสมความปรารถนา ให้เอาชนะสิ่งที่เป็นกิเลสอาสวะ และเป็นอุปสรรคต่อการประพฤติพรหมจรรย์ ให้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกาย มีรู้มีญาณแม่นยำ อย่างถูกต้องร่องรอย ตรงไปตามความเป็นจริงทุกประการเทอ
สาธุ
ญ